ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งและบอยเขมราฐอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
โอ้โหขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการอีกครั้งหนึ่ง
ครับต้องขอบคุณรายการมากกว่า
นะ <laughs> แหมเมื่อกี้นี้ขอใจเธอเป็นอะคูสติกมาแบบสดๆเลยทีเดียว
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะเคยเล่นเวอร์ชันนี้ที่ไหนป่ะ
ที่นี่ที่แรกครับ
ที่ดีที่แรกเลยนะฮะปกติแล้วเห็นได้ว่าหลังๆเนี่ยเราได้นำเสนอ
ครับ ครับ
ภาพบอยไปขึ้นเวทีแจมกับหญิงลี
บ่อยๆ
บ่อยๆ
ครับ
ทำไมอ่ะคือตั้งใจไปแจมหรือว่าหญิงลีเชิญไปหรือยังไง
ถ้ามีโอกาสก็สนุกสนุกกันนะครับแต่ว่าหญิงลีก็เคยโทรมาชวนว่าถ้ามี วงหรือว่ามีเวทีของตัวเองนะฮะจะให้ไปร่วมแจมด้วย
อ๋อนะก็ไปเวลาไปแจมนี่ทำอะไรบ้างนอกเหนือจากร้องเพลงอะไรอย่างนี้ละ
ครับ ที่คิดไว้ก็คือว่าให้ไปร้องก่อนที่เขาจะขึ้นร้องอะไรเงี้ยหรือว่าค่าเวลาให้เขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ
นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรครับเพราะว่าจะไปสร้างสีสันในการโชว์เฉยๆ ครับ
อ๋อนะฮะซึ่งก็แน่นอนที่สุดว่าก็คงจะสนิทสนมแล้วก็ซีกันอยู่แล้ว
ส่วนมากจะเป็นทางด้านคุณแม่ครับ
ทำไมล่ะฮะ
คุณแม่ของอาจารย์บอยกับของหญิงลีครับเขาจะเกิดปีเดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นแบบคนขี้เหงาเหมือนกันชอบโทรคุยกัน
เออโทรคุยกันนู่นนี่นั่นสนิทกันเลยแล้ว
สนิทกัน ครับสนิทกันวันรับรถ
อ๋อวันรับรถอ๋อที่ครั้งหนึ่งหญิงลีเคยซื้อรถให้กับคุณบอย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เลยได้รู้จักกันแม่กับแม่มาเจอกัน
เขาก็แลกเบอร์โทรกันแล้วก็
นี่นะฮะ
คุยกันตลอด
อันนี้เป็นขอใจเธอแลกเบอร์โทรจริงๆ
ใช่ใช่ครับแลกเบอร์โทร
<laughs> นะฮะตอนนี้ก็เลยไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นคู่เพื่อนซีแม่
เพื่อนซีฮะ
อ่า
เขาก็ปรึกษาเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวด้วยนะอาหารการกินกันอะไรเงี้
อืม เออ
ยเขาเกี่ยวกับเบาหวานอะไรเงี้ย
เออชีวิตเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนอกเหนือจากว่าโอเคงานก็เยอะขึ้น
ครับ
ฐานะความเป็นอยู่ความสุขสบายเป็นยังไงบ้าง
ฐานะความเป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับพี่ท็อปดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนครับ
อืม ฮะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็ ยัง ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปยังไง
อืม
ชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ รู้แล้วนะครับเรื่องทรัพย์สินเงินทองของร่างกายมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้จุดที่เราจะเดินจุดที่เรายืนอยู่
อ่า อืม อืม
แล้วก็เราจะทำอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
นี่ วาง สถานะของตัวเองว่าจากนี้ไปจะเป็นแค่คนเขียนเพลงคนทำเพลงหรือว่ายังอยากร้องเพลงอยู่
ชีวิตนี้ก็คงจะร้องเพลง
ต้องร้องเพลงยังชอบอยู่
<laughs> ครับครับ ยังชอบอยู่ครับแต่งานหลักก็คือว่าต้องเขียนเพลงดังๆฮิตๆให้กับ
อืม อืม
วงการลูกทุ่งได้เขาเรียกว่าอะไรนะครับได้ตื่นตัว
อ่า
นะครับถ้ามีเพลงฮิตเพลงเด็ดแต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็จะแวบมาจับไมค์ ดีดกีตาร์ร้องเพลง
นี่
สักซิงเกิลเหมือนเดิม
ทำกันแบบว่าเป็นเรื่อยๆไปอะไรอย่างนี้ตามความเหมาะสมและเวลา
ครับก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้เข้าค่ายอะไรอยู่แล้วครับก็ทำ
นะครับ อืม ทำเองนะลง YouTube ไปเผื่อว่าใครดูแลนู่นนี่ไป
ครับผม ครับทุกวันนี้ก็มีงานจ้างครับพี่ท็อป
เอาเหรอ
จ้างไปร้องเพลงครับ
จ้างไปร้องเพลงแล้วร้องเพลงอะไรอะบอยเขมราฐนอกเหนือจากอ่านน้ำตาสีม่วงที่โด่งดังแล้ว
ครับไปโชว์ตัว น้ำตาสีม่วงของตัวเองแล้วก็อาจจะ แจมขอใจเธอแลกเบอร์โทรบ้างเป็นกีตาร์อะคูสติกบนเวทีนะฮะ
อืม อ่า
แล้วก็มีเพลง เก่าๆของผมที่มีอยู่ที่มันเต้นๆได้ก็ประมาณนั้นนะครับแค่บอกว่าบอยเขมราฐนะ
อืม
น้ำตาสีม่วงแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงขอใจเธอเงี้ย
อืม โอเคคนก็เก็ตละ
ก็มีงานได้ถึงไม่แพงแต่ก็เราก็เห็นขึ้นป้ายก็ดีใจ
โอเคดีใจแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
จากเพลงนี้ที่เป็นเพลงพลิกชีวิตนะครับนอกเหนือจากความชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้วหญิงลีก็บอกว่าแน่นอนไม่ลืมพระคุณซื้อรถกระบะให้1คัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับทุกวันนี้ก็ใช้เป็นพาหนะในการที่จะไปทำงานต่างๆนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นศิลปินคนอื่นมีแบบใครแบบว่าให้อะไรเราเพิ่มเติมไหมสำหรับเพลงที่เราเคยเขียนให้กับคนอื่นๆและค่ายอื่นๆบ้าง
อ๋อยังไม่ได้อะไรจากใครเลยครับ
ยังไม่ได้จากใครเลย
ยังไม่มีครับนะฮะ
ฮะ ก็คือขายเพลงจบกันขายจบกันไปตามระบบ
ก็บางบริษัทก็ได้เปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
คือเปอร์เซ็นต์ที่เขาส่วนแบ่งแต่ละเดือนเขาจะโอนมาให้เป็นหลักพันไม่กี่พันเนี่ยแต่ว่า
อืม อ๋อ
ส่วนแบ่งหลักๆก็คือจากแกรมมี่ขอใจเธอเพลงเดียว
อ๋อ เพลงเดียว
ครับแล้วก็ หลังจากขอใจเธอมาผมได้เขียนเพลงให้กับ ลำยองหนองหินห่าว
เออ
ในอัลบั้ม
มันม่วนแซบเนี่ยเหรออ๋อ
ล่าสุดครับจีบเอาสิคะ
อ๋ออ่า
จีบเอาสิคะนะครับแล้วก็รอสายคนโสดของหญิงลี
อืม
นะฮะ
อันนี้ก็เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของระบบการลิขสิทธิ์
ใช่ครับ
ของแกรมมี่ก็ดูแลให้อยู่ด้วยตรงนี้
เพราะเขามีงานโชว์แล้วก็หักค่าอันนั้นอันนี้มาให้
อ๋อสุดยอดมาก
แล้วก็ ที่เพิ่งวางแผงไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ของไผ่พงศธร
อ่า
ชุดที่9ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่าผมเขียนเพลงประกอบในอัลบั้มเฉยๆแต่ไม่รู้จะดังหรือเปล่า
นี่ คือเพลงอะไรฮะ
โทรมาอีกในเด้อครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยว90ลูกทุ่งรักไทยจัดให้
ครับผมครับโอ้ครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับ
เดี๋ยวจัดให้ นะ อ๋อนี่ก็ยินดี
เพราะว่าต้องเชื่อว่าสามารถทำให้ดังได้จริงๆฮะ
อ่าฮะ
ผมเวลาเห็นชาร์ตแล้ว
อืม
บางเพลงที่เราเขียนให้นะ
ฮะ
ค่ายไหนก็ช่างที่ว่าขึ้นชาร์ตของพี่ท็อปเนี่ยผมจะภูมิใจมาก
ฮะ อืม
แต่อาจจะยังไม่แสดงตัว
นี่ต้องบอกว่าอย่างเช่นเพลงเดือนหงายที่ชายแดนใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเพลงแบบนี้จากปลายปากกาของบอยเขมราฐเดี๋ยวเพลงนี้
ครับ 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 ตุ้มจานักร้อง
เออ
ครับ
เขียนตอนเขียนคิดอะไรอยู่เป็นทหารก็ไม่ได้เป็นทหารแต่ความรู้สึกว่าทำไมเพลงนี้มันอินมากกับการที่แบบทหารไปอยู่ชายแดนแล้วคิดถึงแฟนไม่รู้ทำอะไรก็เลยแบบพร่ำเพ้อพรรณนากับเรื่องของฟ้าฝนเดือนอะไรอย่างนี้ไป
ครับ ก็ ครับพอดีว่าผมเห็นข่าวเกี่ยวกับทหารบ่อยแล้วก็ บังเอิญวันนั้นอยู่คนเดียวด้วยมันเงาเงาไงก็ถ้าเกิดเราเป็นทหารแล้วก็คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะคิดถึงแฟนนี่จะเป็นยังไงแล้วก็เลยเขียนมา
อืม ฮะ อ๋อ โอ้แต่เพราะมาก
ครับผม
ตุ้มเขาร้องได้ดีมากผมขอบอกเพลงนี้เลยคุณบอยวิจารณ์ในฐานะที่เป็นคนเขียนเพลงที่ส่งให้กับเขาได้ร้องบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างในมุมมองของคุณบอยเขมราฐกับเพลงนี้
ครับ ครับ เพลงนี้มันเป็นเพลงลูกทุ่งทำนองลูกทุ่งแท้ๆนะครับไม่ใช่จะเป็นสตริงหรือว่าเพื่อชีวิตหรือว่าอะไรมันเป็นเมโลดี้แบบว่า
อืม
ลูกทุ่งแบบ จริงๆครับแล้วก็หาคนมาร้องยาก
อืม
ถ้าไม่ได้นักร้องประกวดหรือว่านักร้องที่แบบลักษณะแบบตุ้มจากนักร้องนะฮะ
อืม
จะไม่มีใครถ่ายทอดได้เลย
ตอนนั้นรู้มาว่าเพลงนี้จะส่งให้ตุ้มหรือว่ามีออเดอร์มาเดี๋ยวเราเขียนเอาไว้ก่อนแล้ว
ผมเขียนไว้ก่อนแล้วครับ
อ๋อแต่ว่ายังหานักร้องไม่ได้
เขียนไว้ ไม่ได้ก็เลย
อืม
พอดีทางบริษัทติดต่อมา
อืม
ก็เลยว่ามีอยู่เพลงหนึ่งนะแล้วก็อยากแสดงออกว่าเราห่วงใยทหารแล้วก็ เรายังคิดถึงเป็นกำลังใจให้ทหารเสมอ
อืม
ก็เลยเพลงนี้สร้างสรรค์สังคม
นี่
เนี่ยให้ตุ้มไปเลย
นี่เลยนะฮะแล้วก็เลยกลายเป็นเพลงฮิตที่
ครับ
90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยแต่นี้ต้องบอกว่ามีคนชอบคนขอเยอะมากๆเพลงนี้เป็นเพลงแจ้งเกิดให้กับตุ้มจ่านักร้องเลย
เพิ่งอันดับ 5อยู่
อ้าวก็มีโอกาสที่จะแบบว่าไต่ขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกระแสความนิยมกันต่อไปด้วยสำหรับเพลงเดือนหงายที่ชายแดนจากตุ้มจ่านกร้องนั่นเอง
ครับ ครับ
มาพูดถึงเรื่องราวของบอยเขมราฐกันต่อถามว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับเพลงนี้เนี่ย
ครับ
กดดันกับชีวิตมาว่าทุกเพลงของฉันจะต้องดังคนก็คาดหวังว่าอยากจะได้เพลงดังจากอาจารย์บอยทุกคนกับนักร้องทุกๆคน
มันเป็นการ ใช้ชีวิตที่ลำบากมากครับหลังจากนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่เขียนเพลงบังเอิญเขียนเพลงดังขึ้นมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีหลายคนโทรมาหา คือเขาเข้าใจว่าเราแต่งเพลงอะไรก็ดังแต่งเพลงแบบปุ๊บปั๊บได้เลยแต่ก่อนผมแต่ง1วัน3เพลงครับ
อืม อืม หนึ่งวันสามเพลงโอ้โห
ครับแต่ทุกวันนี้1เพลงอ่ะ3วัน
โอ้มันกลับกัน
กลับกันครับแล้วก็เขียนยากมากแล้วก็ไม่อยากให้ใครคาดหวังว่า
มัน
ได้เพลงจากเราไปแล้วจะต้องดัง
ต้องดังเออ
เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ปากกาคนแต่งอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย
อืม
ขึ้นอยู่กับ ทักษะที่คุณเรียนร้องเพลงมาหรือว่าโชว์หน้าเวทีหรือแม้แต่ ทางด้านค่ายเขาผลักดันคุณแค่ไหน
เออนะ
เพลงแค่ส่วนหนึ่งครับ
นะมันก็เป็นแบบว่าทำองค์ประกอบกันทำให้เพลงประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็ต้อง
ครับผม ครับ
มีหลายอย่างประกอบกัน
ครับใช่ครับ
อย่างที่คุณบอยบอกนายจะมาคาดหวังว่าเอ้ยพอเป็นเพลงของบอยเขมราฐเอ้ยต้องดังอ่ะมันต้องเท่ากับหญิงลีว่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนอะเออนะต้องบอกเอาไว้ก่อนตรงนี้เลย
ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ ครับแล้วจะมี บางคนที่แบบเราไม่รู้จักแต่ได้เบอร์โทรเรามาได้ยังไงไม่รู้เขามีความสามารถตรงนั้น
ฮะ ครับ อืม
แต่บางทีเราคุยด้วยพอประมาณนะครับคือผมจะคุยลึกกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกัน
อืม
บางคนก็มาอาจารย์บอย
เขียนให้หน่อยเหรอ
แต่งเพลงให้หน่อยแล้วก็
อ้าว
ยังไงคราวนี้ก็ คืออยากจะดังแต่ไม่ฟังเหตุผล
เออ
อยากจะดังแล้วก็อยากให้คุณดังเราอยากจะขายเพลงเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันมีเยอะกว่านั้น คือข้อตกลงแล้วก็การพูดคุยนิสัยใจคอต้องรู้จักกันต้อง
อืม ต้องรู้จักกันอ๋อ
เอื้อเฟื้อกันก่อน
นะฮะครับผมเห็นบอกว่าตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ทำอะไรอยู่บ้างฮะตอนนี้
คุณแม่ก็เปิดร้านเสริมสวยแล้วก็ ทำน้ำพริก
ทำน้ำพริก
ครับ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวขอออกจากฉากมาก่อนเลยนี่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 น้ำพริกนะฮะน้ำพริกวันนี้เอามาฝากในรายการด้วยน้ำพริกชื่อน้ำพริกว่าน้ำพริกแม่พักเขมราชเป็นแจ่วบองเหรอ
ครับ ครับเป็นแจ่วบองครับ
แจ่วบองขอใจเธอ
ครับแจ่วบองขอใจเธอครับ
นี่นะฮะมีทั้งหมด3สูตรป่ะฮะ
มี3แบบครับ
มีอะไรบ้างครับ
มี สำหรับคนที่ชอบ เป็นหมูก็จะเป็นหมูแดดเดียว มาบดแล้วก็ทำน้ำพริกนะครับ
เป็นน้ำพริกหมูแดดเดียว
ครับน้ำพริกหมูแดดเดียว แจ่วบองหมูแดดเดียว
นี่แล้วก็มี
น้ำพริกปลาแห้ง
ปลาแห้งอันนี้เป็นจากปลาเป็นจากบองปลาว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับปลา
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ครับ อีกอันหนึ่งก็คือแจ่วบองปลาร้านะครับ
โอ้โหอันนี้หลายคนชอบเลยปลาร้า
จะขายดีอันดับหนึ่งขายดีเลยครับ
ฮะ นะครับอย่างเงี้ยอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยกล่องเท่าไหร่
แค่ ขายที่ตลาดที่แม่ไปขายก็20 บาทครับ
20 บาท
ขายที่แผง20 บาท
นะฮะแล้วแต่ส่งไปที่จังหวัดอื่นๆมานอกเหนือจากนั้น
ครับ ก็ส่งครับส่งทางไปรษณีย์ครับ
ทางไปรษณีย์นะโทรศัพท์ไปที่เบอร์ไหนฮะเบอร์คุณแม่แบบวันนี้
ครับถ้าเกิดสั่ง ครับผม โทรไปที่0942725104ครับคุณแม่ผมเองฮะตามที่ขึ้นหน้าจอ
0942725104
ครับบอกว่าแม่พักสั่งน้ำพริกหน่อยเนี่ย
นะฮะ นะฮะท่านผู้ชมดูอยู่นะถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งอันนี้ขอการันตีว่าผม ชิมแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ1กระปุกแล้วขอบอกว่าหมด แล้วมันอร่อยมากขอบอกว่าอร่อยจริงๆเมื่อกี้กินปลาไป
พี่ท็อปชิมอะไรไปครับสูตรนะ เอาปลาแห้งครับ
ปลาแห้งไปนะฮะแล้วก็เน้นได้ว่า
ครับ
ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วย
ครับไม่มีผงชู ใช่ครับ
นะทำแบบสดๆแบบนี้แล้วก็ส่งทั่วประเทศไทย
ครับ
เอาไปแช่ในตู้เย็นปุ๊บเอาไว้กินกับข้าวได้อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะฮะโอ้สุดยอดมาก
อยู่ได้เป็นเดือน ครับผมแต่ส่วนมากจะไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย
ก็หมดละ
3 วันก็หมดแล้ว
จะสั่งเป็นกระปุกหรือสั่งเป็นครึ่งโลอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ครับ
คุณแม่ก็ส่งได้นะฮะเบอร์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ
ครับผม
คุณบอยวันนี้ในฐานะที่ใกล้กับเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับรายการข่าวลูกทุ่งมีของขวัญให้กับคุณบอย
ครับ จริงเหรอครับ
จริงครับคุณเป็นศิลปินคนแรกที่เรามีของขวัญให้
อันนี้ ขนลุกเลยเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากๆไม่เคยมีใครจะให้
เป็นของขวัญจากใจพวกเราทีมงานข่าวลูกทุ่ง
อ๋อครับผม
มอบให้กับคุณ
ครับผม
แล้วตั้งใจมากๆครับ
ครับ
อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่และอยากให้คุณแกะเลย
อ๋อครับขอบคุณครับ
อยากให้คุณแกะเลยในรายการของเราครับ
ครับ
แกะเลยครับฉีกเลยดูซิว่ามันคืออะไร นี่คือของขวัญครับเซอร์ไพรส์นะฮะคุณบอยก็ยังไม่ทราบนั่นคือ
คือเสื้อครับ
เสื้อ
เสื้อขาวลูกทุ่ง
ข่าวลูกทุ่งท่านผู้ชมนี่คือเสื้อของทีมงานของเราซึ่ง
ครับผม
ต้องบอกว่าอยากให้คุณบอยเพราะอะไรเราเห็นคุณบอยใส่เสื้อข่าวลูกทุ่งสีชมพู
ครับ จริงเหรอครับเห็นที่ไหน
ที่ เห็นตามงานต่างๆคุณบอยใส่บ่อยมาก
ครับ
ไม่ว่าจะไปงานไหนบางทีเราไปเจอตามงานเป็นนักข่าวไปเจอบอกเฮ้ยเห็นพี่บอยใส่เสื้อของเราอีกแล้ว
ครับ ครับ
เป็นเสื้อที่เราใส่หรือว่าแจกในงานแถลงข่าวเปิดรายการข่าวลูกทุ่ง
นานแล้ว
ที่ตึกสปริงนิวที่เนี่ย
นานแล้วครับ
เมื่อตุลาคมปีก่อนนู้น
ครับ
1 ปีกับ3 เดือนแล้วคุณก็ยังใส่เสื้อตัวนั้นของเราอยู่
สังเกตดูแต่ละภาพทรงผมจะเปลี่ยนไปแต่เสื้อยังเหมือนเดิม
อย่างเสื้ออย่างเหมือนเดิมจะเป็นสีคอกลมสีชมพู
ใช่ครับ
วันนี้ครับเราทำเสื้อโปโลตัวนี้
อ๋อครับผม
ปักอย่างดีให้กับคุณ
ครับผม
เป็นเสื้อ ฮีโร่ของข่าวลูกทุ่ง
อ๋อครับผม
ขอบคุณมากๆครับที่
ขอบคุณครับ
ใส่เสื้อของเราออกงานบ่อยมากคุณบอยเขมราฐทางทีมงานบอกว่าต้องทำเสื้อให้กับพี่บอยหนึ่งตัว
เบอร์ L ด้วยนะโอเคเลย
นะฮะ
ครับผม
วันนี้นะครับแหมก็มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจของนักแต่งเพลงปากกาทองคนนี้เลยทีเดียวนะครับบอยเขมราฐขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมรายการกับเราครับบอยครับขอบคุณคร
ครับผมัขอบคุณครับ
บ วันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับสักครู่หนึ่งติดตามวงเล่าเมาส์ข่าวกันต่อครับพรุ่งนี้เจอกันกับข่าวลูกทุ่ง 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเช่นเคยวันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ